สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Make Me Insure นะคะ และช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูน้ำหลากอีกแล้ว ประกันภัยบ้านต้องมาค่ะ วันนี้ยุ้ยมาขอนำเสนอประกันภัยบ้าน ประกันอัคคีภัยและประกันภัยธรรมชาติ ของบริษัทวิริยะประกันภัยค่ะ เบี้ยขั้นต่ำอยู่ที่ 645 บาท ต่อหลังต่อปีนะคะ คุ้มครองภัยอัคคีภัยและภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น ภัยลมพายุ ลูกเห็บ น้ำท่วม คุ้มครองภัยธรรมชาติสูงสุด 20,000 บาทต่อปี คุ้มครองอัคคีภัยตามทุนประกันของบ้าน สมัครวันนี้มีระยะเวลารอคอย 7 วัน หากว่าบ้านของท่านมีทุนประกันมากกว่า 5 ล้านบาท หรือจะเรียกง่ายๆว่า หากว่าบ้านของท่านมีมูลค่ามากกว่า 5 ล้านบาท ติดต่อมาที่ Line @make9 อีกครั้งนะคะ @make, แล้วก็เลข 9 ค่ะ หรือว่าหากท่านอยากทราบวิธีคำนวณทุนประกันของบ้านของท่าน ขอรายละเอียดได้ที่ Line @make แล้วก็เลข 9 เช่นกันนะคะ ยุ้ยยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ขอรายละเอียดต่างๆเข้ามาได้เลยนะคะ นอกจากบริษัทวิริยะแล้วยังมีบริษัทกรุงเทพประกันภัย และบริษัทอาริยะสิงห์นะคะ แต่ว่าต้องขอเบี้ยเป็นรายหลังหลังไปนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ